อันยอง วันนี้นะคะมีนามีไปทำฟันนะ เอ่อ นัดคุณหมอไว้บ่ายสองนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง ก็วันนี้มีนาจะแต่งตัวชิลๆธรรมดานะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ วันนี้ทำฟันเสร็จก็เข้าสตูดิโอนะมีนาจะเข้าไปดู sample นิดหน่อยนะคะ แล้วก็หน้าวันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะมาก เพราะว่าเวลาอุปกรณ์หมอมันจะลบเครื่องสำอางออกไปเยอะมากๆนะ เสื้อที่มีนาใส่อยู่ตอนนี้นะคะของ Curator นะ รุ่นพี่มีนาส่งมาให้ ถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้ เสื้อยืดที่มีนาใส่วันนี้นะคะ นี่มีนาได้มาตอนที่ไปเกาหลีนะ น่าจะเกือบสิบปีแล้วนะคะอันนี้ ส่วนกางเกงนะคะจะเป็นของ Mischief นะนี้จะเป็นกางเกงสามส่วน ทุกคนว่ามันมืดไปไหมมีนาว่ามันมืดมากนะ เพราะว่าฝนมันจะตกนะ เออมันตกแล้วแหละ ได้แหละ อันนี้มีนาใส่ไม่กี่ครั้งเองนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะ มันไม่ใช่แนวมีนาเท่าไหร่ ขออภัยในความห้องรกนะคะ เพราะตอนนี้มันกลายเป็นห้องนอนมีนาไปแล้วนะ โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน ใช่แล้ว และนี่ก็คือชุดที่มีนาจะแต่งวันนี้นะ วันนี้มีนาจะออกไปสยามนะคะ ไปงาน Vans จริงๆลุควันนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นลุคที่มีนาเอ่อคิดจะใส่ไปตั้งแต่ตอนแรกนะ มีนาอยากใส่กางเกงขายาว แต่ว่ารุ่นพี่อยากให้มีนาใส่ขาสั้นไปนะ จริงๆมีนาไม่ค่อยมีกางเกงขาสั้นสักเท่าไหร่นะ ก็เลยเลือกใส่เป็นกางเกงของ Mischief อีกแล้วตัวเดิม พอในคลิปแบบมันก็ดูเหมือนใส่ตัวเนี้ยสองวันติดนะ เออ มันก็แปลกๆเนาะ แต่ช่างมันนะคะ มีนามีอยู่ตัวเดียวนะ และจะให้มันเข้ากับธีมสเก็ตบอร์ดนะคะ มีนารู้สึกว่ามันต้องเจาะแหละจังหวะนี้ ส่วนเสื้อนะคะ มีนาใส่เป็น baby tee นะคะของ Grails มันดูจืดชืดไปนะคะ มีนาก็จะใส่เป็นเข็มขัดของ เอเดอร์ คลิปนี้นะคะ มันอาจจะดูมี structure มากกว่าคลิปที่แล้วนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วมีนาสายจริงเนาะ อันนี้ยังพอมีเวลานะ ส่วนกระเป๋าวันนี้นะคะ จะสะพายเป็นของ Acne นะ อันนี้ได้มาตอนไปเกาหลี นี่เท่มาก ใครยังไม่ไปดูคลิปนะคะ ไปดูกันได้นะ ส่วนอันนี้นะคะ ได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เป็นเอาไว้ห้อยๆนะ น่าจะชื่อว่าไมโลนะ น่ารักมาก จบด้วยรองเท้าเบสนะคะ สีม่วง มันอาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่ามีนาไม่ได้เอาไฟอะไรกลับมาบ้านเลยนะ ก็ถ้าแสงมันไม่เหมือนปกติก็นั่นแหละ ทุกคนคิดว่าไงคะ แบบจำเป็นไหม หรือว่ามีนาจำเป็นต้องมีไฟที่บ้านด้วย สำหรับมีนามีนาว่ามันแอบมืดไปนิดนึง อันนี้คือคุณโทสของเล่นลูกชายมีนาย ชุบ เผื่อถ้าใครสงสัยนะคะ ว่าเอ้ยไปงาน Vans ไม่ใส่อะไรของ Vans หน่อยเหรอ คือเดี๋ยวมีนาไปเปลี่ยนที่นู่นนะคะ ก็นั่นแหละ นาเพิ่งเห็นนะคะว่าผมฟูมาก แต่ว่ามันแก้แล้วไม่ทันแล้ว โอเคเดี๋ยวไปแล้วนะคะคน เริ่มสายจริงๆละ
Hey. Next to rock like Mick Foley. Yeah. It's Nick Joby, kill him softly, play that shit slowly.
แบง ล่าง
On the keys like Tony, throwing subs, they get toasted.
บอกแล้วว่าเดี๋ยว มีนาต้องมาเปลี่ยนลุ คนะคะวัน นี้ทาง Vans ยืมมีนามาเป็นนางแบบ
About my bread like a hoagie.
ที่โพสท่าไม่
This beat ice cold, look how I ride the Zamboni.
เก่ง
I feel like Ohtani, good anywhere you throw me.
พี่ได้มาห้า พันตั้งแต่รวมต้อยอะ
Eat a Chobani, Cause a body
ย้อนไปห้าหกปีที่ แล้ว
late night, heavy
โอ้ ตอนแรกหนูเข้าใจว่าต้องซื้อที่ญี่ปุ่นนะ
อ๋อมือสองญี่ปุ่นแพง
มันเล่นมันเล่น
อืมคนมันเล่นใช่ลิ้นกันมันต้องแพง
มันเล่น
It seems the levee's broken, but it's not too late to change them.
Made it.
We all, we all just trying to build a foundation.
นี่ก็คือชุดที่มีนาจะแต่งในวันนี้ วันนี้เราจะออกไปคาเฟ่กัน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแต่ขอใส่กางเกงก่อนนะคะมีนารู้สึกว่ากางเกงรองมันแอบบางนิดนึงมีนากลัวมันโป๊นิดนึงเนาะวันนี้นะคะมีนาจะใส่เป็นกางเกงยีนนะคะ ตัว sample นะคะของ a kid from seoul ซึ่งมันก็ใกล้จะปล่อยแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้า ทุกคนว่าไงสวยไหมนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ คือตอนแรกอะมีนาไม่ได้ expect ว่าเออถ้ามันไม่ใช่หนังแท้อะมันจะคมนะทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันคมจะเปลี่ยนเป็นหนังแท้พูดง่ายๆนะคะ ทุกคนคือมีนาเสียตังค์ไปกับไอ้นี้แล้วแหละแต่ว่าทางทีมนะคะรวมถึงมีนาด้วยตัดสินใจช้าไปหน่อย ต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อยืด อันนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดเปล่าๆเลยนะคะของ เอช แอนด์ เอ็ม ซึ่งมีนาก็ได้มาตั้งแต่มัธยมนะคะอันนี้ นานมากอ๋อแต่บอกไว้ก่อนนะคะทุกคนอันนี้เป็นไซส์สามสิบนะคะ มันไม่ใช่ตรงไซส์มีนานะมีนาคะถึงไซส์ยี่สิบหกเลยนะคะทุกคนซึ่งไซส์จริงของมีนาคือไซส์ยี่สิบหกนะแต่ไซส์นี้มีนาก็ใส่ได้ แต่ว่ามันจะอยู่ตรงเอว แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ คือไซส์ยี่สิบแปดน่าจะดีกว่านะ ถ้าอยากให้แบบรวมๆแล้วมีนาก็ใส่เป็นสร้อยคอนะคะของ a kid from seoul โอเค จริงๆจะใส่เข็มขัดก็ได้นะชุบ เห็นไหมมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเลยถ้าใส่ เอออย่างนี้แหละเนาะไป simple กระเป๋าวันนี้นะคะมินาจะใช้ของซูซี่วันนี้มินาจะใส่เป็นพูม่านะคะ พูม่าแฟตตี้นะคะ ของคุณแม่รีฮันน่านี่ วันนี้มินาใส่รองเท้าที่แบบสีดำๆก็คิดอยู่ มันก็มีตอนนี้มีหลายคู่ไงสีดำแต่ว่าอยากใส่อันนี้ ดูดิมัน chunky มาก เฮ้ยจะปอนปะวะ <laughs> ลุคก็จะประมาณนี้นะคะ โหทุกคนในกล้องคือมืดมากแต่มีนาน่าจะซื้อโคมไฟตรงนี้นะคะ มันจะได้สว่างหน่อย นี่ประมาณนี้
All I want is just one kiss. 수줍은 내 이야기. Who are you texting right now? I, um... All I wanna do is all about you. 난 월요일부터 자꾸 너만 떠오르니까. It's you again, yeah. Baby, it is true. Everywhere is you.